สวัสดีครับผมพบกับผม D3X นะครับ วันนี้นะครับเราจะมา ทำการ จับ monster ใหม่นะครับผม dinosour ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาใน patch ARK Survival เป็นเวอร์ชั่น 202 นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Doedicurus นะครับ Doedicurus นะฮะ ก็ เจ้า Doedicurus นะครับ ก็ รูปร่างหน้าตานะครับ จะคล้ายๆตัวนิ่มนะฮะ แต่ว่าเป็นยุคดึกดำบรรพ์นะครับผมโอเคเดี๋ยว พอดีว่าตอนนี้ผมออกมาข้างนอกแล้วผมเจอพอดีนะฮะ ดูนะครับ มันม้วนตัวเป็นกลมๆนะฮะ เพื่อ กันไม่ให้โดนจู่โจมนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะช่วยมันก่อนนะฮะ โอเค ตอนนี้เราช่วยมันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปก็เป็นการจับ ถ้าเราจะจับมันยังไงเนี่ย ในเมื่อมันม้วนตัวเป็นกลมๆแบบนี้ นี่นะครับ เป็น Doedicurus นะครับ ตัวเมียนะครับ เลเวล 8 โอเค ผมจะลองเสี่ยงดูแล้วกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ เมื่อกี้นี่มันติดบั๊กเพราะว่ามันโดน ไอ เสือภูเขานะครับ ซาเบอร์ทูธมันโจมตีด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะลองเสี่ยงดูสักรอบหนึ่งนะครับ ว่ามัน จะจับได้หรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ยิงไปประมาณ 30 กว่าลูกนะครับ ยังไงก็ไม่หลับนะครับ ตอนนี้ 4 ลูกแล้วนะครับ 5 6 7 หลับแล้วนะครับ เมื่อสักครู่มันติดบั๊กจริงๆนะฮะ โอเค เราได้สีสวยด้วยนะครับ สีขาวนะครับ ก็เท่าที่รู้มานะครับ เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมัน เลี้ยงยากมากนะครับ โอเค ก็คือว่าเวลาจะจับเนี่ยใช้เวลานานมากๆเลยนะครับ กว่ามันจะจับได้นะครับ ก็มาถึงก็ถือว่าเป็น dinosour ที่เลือดเยอะมากๆเลยนะครับมาถึงก็ 1020 แล้วนะครับ อันนี้ขนาดแค่เลเวล8เองนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เอามาวัด ค่าพวกนี้มากไม่ได้นะครับมันอยู่ที่ ค่าพื้นฐานของ monster เองนะครับ เพราะบางทีมันก็ เลเวลขนาดนี้แต่ว่าค่าหลับหรือว่าค่าอะไรพวกนี้มันก็ไม่เท่ากันด้วยนะฮะ โอเคเมื่อกี้กินไปหนึ่งทีโอ้โหเพิ่มเหมือนกับลิงเลยนะครับ แต่ว่ามัน กินช้ากว่าลิงนะครับ ก็โอ้โหผมคิดว่าน่าจะ3ชั่วโมงขึ้นนะครับ3ชั่วโมงจริงๆนะฮะ ในการจับตัวนี้นะครับ มันขึ้นน้อยมากจริงๆโอเคเดี๋ยว อย่างนั้นเดี๋ยวผมต้องทำคบเพลิงหรืออะไร ไว้สักนิดนึงนะครับเพื่อ ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวดูพิกัดเอานะครับ โอเค 35.6 กับ 78.4 นะครับ โอเคเดี๋ยว เราจะเข้ามาดูกันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพให้ดูตอนที่ มันใกล้จะจับได้แล้วกันนะฮะ โอเคครับผม เอาแล้วนะครับก็จะได้แล้วนะฮะ ก็หลังจากผ่านไปประมาณเดี๋ยวขอดูนาฬิกาแป๊บนึงนะครับ ก็ประมาณ3ชั่วโมงได้นะครับ3ชั่วโมงกว่าด้วยซ้ำนะครับก็ ถือว่าโคตรนานเลยแล้วก็ คือ ค่านอนหลับมันนะครับก็ค่าดาวของมันนะครับมันลงไวมากนะครับสังเกตดูนะฮะ แล้วก็ค่าดาวก็ไม่เยอะเท่าไหร่ด้วยนะครับ ก็คือเราไปไหนไกลไม่ได้ครับ ก็น่าจะได้ไม่เกิน 10 นาทีนะครับก็ต้องรีบกลับมาปั๊มนาร์โคติกให้มันนะครับ ไม่งั้นก็เสียเปล่าเลยนะครับ แล้วก็ เมโจเบอรี่ที่ผมใช้ก็ประมาณ300ผลนะครับ300 ถึง 400นะครับประมาณนี้ ผมก็มาเติมเรื่อยๆนะครับประมาณ300นะครับ โอเค กินอีกรอบก็จะได้แล้วนะครับตอนนี้ผมยัง ครับอ่านไม่ได้นะครับเพราะว่า point หมดแล้วนะครับ มันต้องใช้ point ในการคราฟด้วยนะครับ เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับ น่าจะ18หรือเปล่า ไหนว่า นี่ครับ Doedicurus คือรัสอะไรที่อย่าง ใช้ EP 20 นะครับ โอเค ได้แล้ว ตั้งเป็นอะไรดี นี่แล้วกันครับ อ้วนกลม <laughs> น่ารัก มุงมิงฟุงฟิงมากนะครับ <laughs> อ้วนกลมกินเนื้อลูก น่ารักจุงเบยนะครับ โอเค ลูกเอาเบอร์รี่ไปกินเยอะนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องเดินทางไกลนะครับ อ้วนกลม มาเร็ว คานดุกดิกดุกดิกมา คือเป็นตัวที่สวยมากเลยนะครับ ดูสีข้างบนสีขาวนะครับ ข้างล่างสีน้ำเงินนะฮะ คือสวยจริงๆ <laughs> โอเค กว่าจะจับได้นะครับ เดี๋ยว เราจะมารีวิวป้อมปืนใหม่อีกอันหนึ่งด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลาขนาดไหนในการโตนะครับ เพราะว่า ในแพทใหม่ตรงนี้ก็จะมีเมล็ดพันธุ์พืชใหม่มานะครับ จะเป็น X Seed นะครับ เป็นออร์แกนิกนะครับ พืชออร์แกนิกนะครับ ก็รู้สึกว่าถ้าปลูกขึ้นมาแล้วเนี่ย จะสามารถโจมตีได้ด้วยนะครับ คล้ายๆกับอะไรอะ Plant vs Zombie เอ้ย ไม่ใช่ นี่เป็น Plant vs Dinosaur นะครับ <laughs> ยิงได้นะครับ ยิงเป็นเม็ดพืชออกมานะครับ ก็ช่วย defense ฐานได้ นะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่เคยลองนะครับ เดี๋ยวต้องลองปลูกดู ไม่รู้ว่ากี่วันจะขึ้นมาเป็นต้นนะครับ ตอนนี้ก็ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็แนะนำไว้ก่อนนะครับ โอเค ถ้า มันขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า มันเจ๋งแค่ไหนนะครับผม ตอนนี้เราก็มีอานให้มันใส่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวลองขี่ดูดีกว่านะครับ ให้ดู status นิดนึงนะครับ ก็น้ำหนักที่มันแบกได้อยู่ที่ 250 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้มันจะน้ำหนักที่มันมีอยู่ตอนนี้ก็คือมันจะรวมกับน้ำหนักตัวคนแล้วนะครับ ก็คือน้ำหนักตัวเรานะครับ ผสมกับน้ำหนักมันด้วยนะครับ ก็ให้ดูนะครับน้ำหนักตัวเราตอนนี้อยู่ที่ 127.7 นะครับ ผสมกับของที่อยู่ในตัวของมันด้วยนะครับก็จะรวมเป็น 159.6 ซึ่ง มันรับได้ทั้งหมดจริงๆอยู่ที่ 250 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ผู้ชมคนไหนที่เล่นเป็นสายแบกของนะครับก็คือน้ำหนักตัวเราเนี่ยอัพ แบกของไว้เยอะๆนะครับแล้วใส่ของมาเต็มตัวเนี่ยขี่มันจะเดินไม่ไปเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวลองวิ่งกันดูนะครับว่าเป็นยังไง น่ารักจริงๆน้องอ้วนกลมวิ่งไหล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  นี่วิ่งตกแอก เจ็บนิดหน่อยนะครับ ก็ผมคงต้องวิ่งกลับบ้านนะครับซึ่ง ถือว่าไกลพอดูเลยนะครับอยู่คนละฝั่งเลยเดี๋ยวต้องอ้อมไปเอานะครับ โอเคไหล แล้วมันมี skill พิเศษนะครับคือคลิกขวาแล้วมันจะ กลิ้งแบบนี้นะครับเฮ้ย คลิกขวาอีกทีนึงจึงจะหยุดนะครับ โอเค ก็โหไหลลงไปเรื่อยๆนะ ก็อาจจะ ต้องแก้เรื่อง texture การเดินการอะไรนิดหน่อยนะครับ โอเค ก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปปลูกนะครับ ไปปลูกเจ้าต้นออร์แกนิกนะครับ เอาไว้ป้องกันฐานนะครับโดยที่เรา มีข้อดีอย่างหนึ่งคือเราไม่เปลืองลูกปืนนะครับ ก็ ให้ปุ๋ยกับน้ำอย่างเดียวนะครับผมว่าคุ้มดีวิทีเล็กหนีก่อนเดี๋ยวตาย โอเคครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะฮะ นะครับเดี๋ยวเราจะทำการนะครับ ปลูกเจ้าต้น plant สปีอะไรเนี่ยสปีซี่ เอ็กซีดนะครับ ก็เป็นพืชที่เอาไว้ป้องกันฐานนะครับ มันสามารถโจมตีได้ด้วยนะครับโดยที่เราไม่ต้องมานั่งคราฟกระสุน อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับ ให้เพียงปุ๋ยนะครับแล้วก็น้ำเท่านั้นเอง ก่อนอื่นผมก็จะใช้ ต่อท่อมาก่อนนะครับ ให้มันได้น้ำนิดนึง แล้วก็หัวจ่ายน้ำนะครับ เอาทางนี้แล้วกันนะครับคิดว่าตรงนี้เนี่ยจะมีอินทรีย์เข้ามานะครับ เสร็จแล้วเราก็ ที่ผมให้เป็นน้ำแบบไหลลงนี้เพราะว่ามันจะได้ประหยัดพื้นที่ในการวางนะครับถ้าตั้งท่อไว้อยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะขวางแปลนที่เราจะต้องวางผักนะครับ โอเคผมวางไว้ข้างใต้มันเลยแล้วกัน ซึ่งก็น่าจะแก้ไขแพทแล้วนะครับ เพราะเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าพื้นที่ลาดเอียงจริงๆเนี่ย เราไม่สามารถ วางแปลนพวกนี้ได้นะครับ เพราะว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ แต่ตอนนี้คือวางได้แล้วนะครับ ผมเมื่อก่อนเนี่ยแปลงผักผมจะวางข้างหลังบ้านหรือข้างหน้าก็ไม่ได้นะครับ ต้องมาวางไว้ไกลๆอย่างนี้เลยนะฮะ ก็คือพื้นที่เอียงๆเนี่ยจะวางไม่ได้ แต่ตอนนี้วางทำได้ละ ก็โอเค ได้น้ำแล้วนะครับ เราก็ทำการ เดี๋ยวผมลืมนะครับ ผมลืมปุ๋ยนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนเราไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันจะใช้เวลาขนาดไหนนะครับ ในการโตนะครับ จนถึงขั้นที่มายิงได้นะครับ ผมก็ใส่ไปก่อนเลย เอาสัก4ถุงแล้วกัน คือเราเก็บมาทั้งหมด6เม็ดเมล็ดด้วยกันนะครับ ซึ่ง หายากมากๆเลยนะครับ ไอเม็ดตัวนี้นะครับ ก็เท่าที่ผมทดลองดูนะครับ ถ้าเราเก็บ มันจะได้จากตัวนี้นะฮะ มันจะได้จากพุ่มไม้นะครับ เหมือนกับที่เราเก็บเบอร์รี่ทั่วไปนะครับ แต่ว่า ถ้าเก็บที่พื้นราบเนี่ยจะไม่เจอเลย เราต้องไปเก็บบนภูเขานะครับ ยิ่งสูงๆข้างบนยิ่งมีโอกาสเจอมากขึ้นนะครับ เท่าที่ผมลองคือ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมเก็บแต่เบอร์รี่อย่างเดียวเลยข้างล่างนะครับ ไม่ได้นะครับ แต่พอขึ้นยอดเขาปุ๊บสักประมาณ10นาทีก็ได้แล้วนะฮะ ได้มาหลายชิ้นเลย โอเคนะครับผมก็ถ้าเกิดน้องๆห้องไหนเก็บได้จากข้างล่างนะครับ ที่ไม่ใช่ในเขตภูเขาก็ รบกวนก็แจ้งบอกผมได้นะครับ ด้านล่างคลิปเลยนะฮะ อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันได้หรือเปล่านะฮะ โอเค ตอนนี้เราปลูกไปแล้วนะครับ หน้ามันขึ้นมาแล้วเป็น เฮ้ยสวยอะ เฮ้ยสวยเหมือนดอก เอ้ยมันยิงได้จริงเหรอ โอเคนะครับ อยู่ที่ 200,000 นะครับ น่าจะอยู่ได้หลายวัน เราลองปลูกสัก2ต้นแล้วกันนะครับ หรือว่าต้นเดียวดีวะ ต้นเดียวก็พอมั้ง โอเค เดี๋ยวเราจะ ไปปลูกข้างหลังบ้านอีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพกันนะครับ เพราะว่าข้างหลังบ้านนี้ เองก็มี monster มาบุกเยอะเหมือนกัน โอเค เราจะได้ประหยัดกระสุนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมต้อง craft ท่อด้วย อันนี้ตรงมาอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวนะฮะ ตรงไป ไว้ตรงนู้นก็ได้ เอาหินมา อ๋ออยู่ที่นี่แล้ว จัดไป ก็ผมใช้หินเอานะครับมันใช้หินล้วนครับสบายฮะ ถ้าเป็นพวกเหล็กอะไรพวกนี้ไม่ไหวครับ มันต้องใช้ซีเมนต์ด้วยนะฮะ ในการทำ ติดสัตว์หมดเลย เฮ้ยชงกหน้ามาทำไม ไอ้แขนกุด <laughs> ตลกจริงอาโน่ โอเคนะครับเดี๋ยวผมหาวัสดุแป๊บนึงนะ โอเคครับผม ตั้งกันเลย ติดอะไรเอ่ย ได้ไหมได้ไหม ได้นะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับว่ามันจะได้น้ำหรือเปล่านะครับ น่าจะได้นะแต่ผมตั้งสูงไปหน่อยครับอ๋อได้นะครับโอเค โอ้ยลืมมาปุ๋ยอีกแล้ว นี่จ้า ตอนนี้ก็มีหน้าบ้านหนึ่งหลังบ้านหนึ่งโอเค จำเบยจำเบย กินน้ำนิดหนึ่ง โยนเข้าไป ปึ๊บเหมือนจะหายไป ฟาบ ซีดดิ้งแล้วนะครับสวยงามจริงๆก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของ ไอ้เจ้า <laughs> พืชตัวนี้ดูนะครับว่ามันโอเคขนาดไหน โอเคครับผมก็ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับแน่ ก็ถ้าชอบก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม